พรีไหม
เทวีเทวีเทวี
pre-order ไอ้เหี้ยปลา
เดี๋ยวอี
แย่แล้ว ปลาอะไร
มันมันไม่ตายเทนนิโง่
ปลาอะไรอ่ะ ปลาใจลา
ปลาเดีย
คุย
ยำกู
ปลาเทีย
เยอะ
นี่ไงล่ะฉันฉันได้สิ่งที่ต่อกรนายได้แล้วแหละ
อุ้ย เฮียมันใช้พลังมันใช้พลังมันใช้พลังน้ำแข็งมาอยู่ข้างบนแย่แล้วทุกคน
อย่าอย่า ปัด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 น้ำฝนปัดน้ำฝน
แย่ทุกคนรีบฆ่ามันเร็ว
อ่า
แย่แล้วแหละ
กูตาย
อุ้ย โดนตัวเองมั้น่ะโอ้ยนึกว่าโดนตัวเอง
เป็น แย่แล้วแหละ
อย่านะ
ไอ้เหี้ย
ตายไปไอ้เหี้ย
นี่โดน ไอ้โคตรคอมโบ แชร์ปุ๊บแชร์ปุ๊บช็อตเลยเฮ้ย
นี่โห
อุ้ย
เอา
อุ้ยจบ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อยู่พี
โดน
เฮ้ย
เตอร์สองคน
ลุมกันหรือ
เฮ้ยอยู่กับพี่ออม
จิวอ่ะจิว
ออมสินเองครับ
มีพี่ กูมีพี่ออมก็จบแล้วเว้ยมึงอ่ะจบแล้วเว้ย
มา
ยังไม่มีเบอร์เกอร์
นี่ไง
โอ้ย
อุ้ย
เอาอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยจะตายหมดดงเลย
อุ้ย ตายเลย
ตายหมดเลย
เป็นเทคนิคของปีศาจเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
มึงมึงดูไอ้เหี้ยโมดิ
<laughs>
ไม่ไปหมุนฐานด้วยเลย
หมุนติ้วเลย
อย่าเข้ามานะโมไอ
โอ้ยโอ้ย
เอากูเอาเหล็กเส้นใครมาเนี่ย
โอ้
เปิ้ง
ยโมไอ
เปิ้ง
โอ้ย
ดาบเงา
อ่ะ
โอ้ยเหล็กเส้น <laughs> เกียโคตรขี้โกง โคตรขี้โกงเลย
เย้ย
โคตรขี้โกง ขี้โกง
ล้างบาง
เย้
โว้โว้โว้ตายกันหมดเลยตายกันหมด
ยตายหาหมดเลย แย่แล้ว
รอตีแม่มึง
ชออะไร
โอ้โหกูโดนสองรอบติดเพราะมึงอะโอ๊ยเฮ้ย ไอพีฟิวปุ๊บไอคิวต่อ ห่วยนี่อะไรกู
อย่าอย่าอย่
เอ้ย
ของ
า
อุ้ย
กูอย่างโง่เลยแฟด
อย่า
ไอเทนมึงอยากโดนสามรอบติดไหม
แบงไง แฟดแบงกับช้อน แฟดแบงกับช้อนโง่ๆ
ดีไงเอา ไปแล้วไปแล้ว
แฟดแบงกับช้อนโง่ๆอ่ะ
ไอ้เจเดนไม่ได้เล่นอ่ะ
ไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่น
กูไม่เคยแค้นกูเล่นด้วยความสงบสุขกูไม่เคยแค้น
เว้ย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 อย่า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 
ไม่ ห่วย ชาติหมาจริงได้ไหมพวกได้ไหมเนี่ยมันชาติหมาจริงๆนะ
ตีไงวู้ฮู้
เพราะพวกได้ไหมมันเลว
มาเร็วครับล้อตัวดี
ตัวดี
เป็นเด็ก
ตัวดี คนดี
เฮ้ยว่ากูได้ปืนลูกซองรัวว่ะรอดูเลยคิว
ได้พี่เอเอสิบสองเลย
เยโมได้ปลา พ่อมึงอะ โอ้ย
พี่พี่ออมได้ปลาพี่ออมได้ปลาเหมือนกันเอาเรียบร้อย
ไอโมก็ได้ปลา ตายไปไรโมไอโมไม่ตายโมไม่ตายนิดเดียวทีเดียว สับปะรดแมน
สวยสวยสวย
สับปะรด สับปะรด
ไอ้
ตายไป
เจอ
สัตว์กูเข้ามาจ่อยิงกูเข้ามาจ่อยิงไอ้น้อง
แล้วเหี้ยโม ไอ้โมแม่งเถื่อนยังวะ
เนี่ยโม
มึงดูมันอ่ะโคตรเกรียนอ่ะโคตรเกรียนอ่ะไอ้โม
ไอ้นี่เถื่อนยัง
ไอ้เหี้ยเกียนอย่างเกียน
โคตรเกรียนอ่ะ
เอียงุน
โอ้กูตายกูตาย
เอียงุน เอียงุน
เอ้ยพวกมึงแย่แล้วพวกมึงแย่แล้วล่ะมึงดูนี่
เอียงุน โอ้โหปืนอัปเกรดพอ
แย่กันแล้วแหละ
ไอออนตาดาว
เอาตายซ้ำร้อย
เอ้า
ไอออนตาดาวโคตร
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
ซ้ำร้อยซ้ำร้อย
ไม่ได้ใช้ออนตาดาวโคตรกูเลยเว้ย
แย่แล้วแหละ
อย่าอย่าอย่า
ตี จบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สี่สิบสอง
โอ้โหมึงดูแต้มอ่ะ
สี่สิบสอง
มึงดูแต้มอ่ะไอ้เหี้ยแต้มโคตรเหี้ย
อุ้ยเรือ มาริโอ
มาริโอ
ไม่ได้เลยเกมแม่งหลอกลวง
นาย
ได
โป้ง้มาโยภาษาไทย
มาริโอ
มึงโง่ปะเนี่ย
เออควายมาริโอภาษาไทยโว้ มีบ้าอะไรไหม
อ่ะเปรียว
อุ้ย
แอะ
โอ้โหไอ้
ไอ้ยังอยู่ไม่เล่นอ่ะ
ไม่ได้เล่น อ๋อ
ไอ้ยัง
เอาตายแล้วน่ะ
ไม่ใช่
กูเผลอปักกูกูเผลอปักธนู
เออกูก็ว่าอยู่ ตอแหลจริงๆไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยชาชั่ว มึงนี่มันเอ้า
ไอ้เจ๊คิว
เจโมตก
ไอ้เจ๊คิว เราเราจะตายกันหมดถ้ามึงไปเอาไอ้คิวไอ้โก้
รักธรรมชาติ รักธรรมชาติกัน
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันโกงอ่ะ เฮ้ยกระต่ายคิวฆ่าคิวด่วนเลยเว้ยไม่งั้นเราจะตายกันหมดของ
เอ้ยไม่โดนได้ไง
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จริงเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่โดนโบ้มึงไม่โดน
อ๋อ แย่แหละ เฮ้ยเอปลอม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยกูกู กูได้เอจริงไหม
เดียวกัน
ไอ้ได้เอ
เอ
น้องกัน
จริงอ่ะ
เอามีเอจริง
ไอ้ได้เอจริง
โอ้เอเทนด่านนี้โคตรหัวควยนี่อะโดเกีย
เอจริงไงน้อง
เอเทนด่านนี้โอ้โหดูดิ
เอาเอาไอ้เหี้ยใครใครมันโยนเลยจากหน้ากูวะ
สองคนน่ะ
โอ้โหไอโมได้ป่า
ไอ้ ไอ้ส้นตีน นี่ไงมึง
ไอ้
ไอโมมันนี่
อะไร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  โว้โว้โว้
ไม่ตายเว้ย ไม่มีวันตายเว้ย
ลอง
นี่ไง
<laughs>
ไม่มีวันเดี๋ยวมีได้น้อง นี่ไงเจ็บไหมเจ็บไหม
เอาไม่โดนได้ไง
ตัวเอปลอม
เอาไปแดกเลยโมสไลเดอร์เสมอเป็นสไลเดอร์
ด่าไอสัตว์นี
สวย่
ไอ้ยี่คิวหัวคุย
ตัดเลยโมสไลเดอร์เสมอ
แม่ง
เอ้ยนี่
ไอ้
เยอะ
วรยุทธ์
ยี่คิวไม่ได้แต่ปืนมันเป็นเหี้ยเลยวะ
วรยุทธ์วรยุทธ์วรยุทธ์
เป็นอันนั้นแหละ โอ้ยี่สิบสองแต้มเว้ยจัดไปคนเดียวอิ่มๆ